สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านครับ สร้างบ้านแบบเอาชีวิตรอดครับ ตอนนี้ผมขอเป็นโหมดสร้างสรรค์แล้วกัน จะได้สร้างไวๆฮะ โอเค รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างงี้ครับเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นเงี้ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเค ไปดูภายในฮะเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ย เตียงสองเตียงฮะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เอาไปเปลี่ยนใหม่ได้ครับเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เนี่ยพวกกลมพวกกล่องพวกอะไรเนี่ย ที่นอนเปลี่ยนใหม่ได้ฮะ เนี่ยไฟก็อย่างเงี้ย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็เริ่มกันเลยครับ อย่างแรกก็ต้องมีไม้เนี่ยครับ ไม้ เนี่ย นี่เนี่ยไม้น้ำตาล แล้วก็อันนี้ครับ ไม้สีขาว แล้วก็อันนี้นะ สามอย่างนี้ต้องเอามาก่อนนะครับ โอเค เราก็ทำเนี่ยทำแบบเหมือนกันเลยนะ โอเค 1 2 3 ต่อได้3บล็อกนี้ 3บล็อกเสร็จปุ๊บ โอเค 1 ต่อไม้สีขาว 1 2 3 4 5 โอเค เราก็ต่อนะ ตึ๊ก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  ให้เป็นรูปร่างหน้าตาเงี้ยฮะ เราก็เจาะตรงนี้ครับ ตรงกลาง เพื่อทำให้มันเป็นประตูนะครับ แบบนี้ฮะ ประตู เนี่ย มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาเนี้ยฮะ เนี่ย เปิดมา โอเค เราก็ต่อบล็อก 1 2 3 4 5 เนี่ย แล้วก็ต่ออย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ อันทำแค่เนี้ย บ้าน ขนาด อันนั้น 7 คูณ 7 น่าใช่นะ น่า 7 คูณ 7 นะ เงี้ย เอา โอ้ย จะมืดละ ต่อเงี้ย ต่อเงี้ย ต่อไป ต่อไปฮะ โอเค ต่อให้ครบงี้ โอเค เนี่ย เอาบั๊ก เอาอีกแล้ว บั๊กอีกแล้ว ตอนผมทำคลิปมันก็บั๊กเงี้ย เฮ้ย ยังไม่หายบั๊กอีก นะ ยิ้มบนอากาศ มาแล้วครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ แต่ใครไม่ชอบปิดเงี้ย เราก็ดัดแปลงนะ เราก็ทำเงี้ย ปึ๊บ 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 หาจกมาเงี้ย จกมาปิด เนี่ย ก็ได้ฮะ หาจกมาปกมาปิดก็ได้ฮะ มันก็ได้เหมือนกันนะ แล้วกระจกขอไปนอนอ่ะแป๊บเดียว ที่นอนอยู่สักไกลรีบเลย นอนอ่ะ เช้ายัง เป็นไง เนี่ย อันนี้ผมสร้างเองครับคนเดียว creeper เพี้ยไหมโอเค โอ้ย สูงเร็วเลย ต่อเลยงั้นฮะ ใคร เนี่ย สร้างกระจกก็ได้ไม่ว่าฮะ เอาไปต่อไป ต่อไปไม้นี่ครับ ไม้เนี่ย ไม้เล็กอะโปะอย่างนี้เลย โปะไป โปะ โปะ โปะให้อย่างนี้ฮะ ให้เต็ม โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต่ออย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บ มาอย่างนี้ ส่วนเราก็ตัดตรงนี้ออก มันจะเป็นอย่างนี้ เราโปะกลับไปที่อย่างเดิมอ่ะ แล้วทำงี้ ปึ๊บ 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 ปั๊บ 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 โอเคนะ แล้วโปะอย่างเงี้ย เหมือนเดิม เอ้ย โอเค เราก็ตัดตรงนี้ออก โอเค เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ปึ๊บ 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 เฮ้ย ไม่ใช่ละ โอเค เราก็ทำงี้ก็ได้นะ ถ้าอยากทำก็ทำงี้ก็ได้ครับ เนี่ย มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างงี้ แต่คุณไม่ทำ มันจะสวยนะ แต่คุณไม่แบบ ไม่ปูเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะฮะ เสร็จแล้ว ง่ายไหม ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ บ้านก็ ง่ายนะ แล้วก็ตกแต่งนะฮะ ตกแต่ง ตัดพื้นดินออก ตกแต่ง เขาจะเป็นไม้สีอะไรทำก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องสีขาวสีอีนี้เดียวก็ได้ครับ ถ้าผมชอบ สวยดี โอเคฮะ เฮ้ย โอเค แล้วก็ เสร็จนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ